สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ organic farm thailand dot com ครับวันนี้ผมก็จะพามาดูการปลูก กล้วยน้ำว้านะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นแปลงที่ลงมาได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ที่ผมปลูกก็คือจะทำเป็นร่องแล้วก็จะปลูกเอ่อเอากล้วยนี่ใส่ไว้กลางร่องนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็ห่างกันประมาณสองเมตรแล้วก็ขุดลงไปประมาณสามสิบเซนแล้วก็เอากล้วยลงไปนะครับ ข้อดีของการปลูกในร่องนะครับก็คือเราสามารถปลูกพืชล้มลุกไว้บนร่องได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขืออะไรต่างๆที่เป็นพืชผักสวนครัวระหว่างที่รอให้กล้วยโตนะครับ
จะสังเกตว่าตอนนี้ กล้วยที่ปลูกนะครับก็ยังไม่โตนะครับทีนี้มันจะเข้าช่วงหน้าแล้งเวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำมันก็จะมาขังในบริเวณร่องนะครับทำให้เราประหยัดน้ำในการ ในการรดต้นกล้วยนะครับ แล้วก็ที่เห็นต้นกล้วยยังไม่โตเหมือนจะตายนะครับแต่จริงๆแล้ว อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเขาก็จะแตกหน่อออกมา คือต้นกล้วยนี่ เวลาปลูกเนี่ยเขาไม่ตายง่ายๆนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะตายแต่จริงๆแล้ว รอดเกือบหมดนะครับ ระยะการปลูกก็ห่างจากต้นประมาณสองเมตรนะครับแล้วก็ร่องเนี่ยก็จะห่าง ห่างกันประมาณสองเมตรเหมือนกันนะครับเป็นสองคูณสอง การปลูกก็ขุดลงไปประมาณสามสิบเซนติเมตรแล้วก็เอา หน่อกล้วยลงไปแล้วก็ถมนะครับก่อนก่อนที่จะถมก็รองพื้นด้วย ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยปุ๋ยที่เราหมักแล้วครับ สามารถมา รองพื้นได้ครับ
เดี๋ยวผลการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยว ผมจะมารายงานผลให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับอย่าลืม ติดตามนะครับที่ช่อง Organic Farm TV และอย่าลืมกด Subscribe นะครับและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้แน่นอนนะครับเจอกันในคลิปหน้าขออวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ